และนี่นะคะลูกหมูพามาชมนะคะ รุ่น Wildtrak ค่ะ รุ่น สี่คูณสี่ นะคะ ราคาหนึ่งล้านนะคะ สองแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทค่ะพี่ๆ แต่ว่าเป็นสีขาวมุกนะคะ จะเพิ่ม หนึ่งหมื่น บาทจากราคาตัวรถค่ะ แรงบิดนะคะอยู่ที่ ห้าร้อย นะคะ นิวตันเมตรนะคะ แรงม้าอยู่ที่ สองร้อยสิบ นะคะ จะเป็นเครื่องยนต์นะคะ สองจุดศูนย์ ค่ะ แต่ว่าจะเป็น โฟร์ wheel เกียร์ สิบ สปีดนะคะ จะมีเฉพาะรุ่นเกียร์ออโต้เท่านั้นค่ะ เรียกได้ว่านะคะ ตอนนี้ rare item ขายดี หายากยิ่งกว่าทองนะคะ แต่ที่ฟอร์ดปทุมนะคะ ก็มีให้ลูกค้านะคะ พร้อมคันนี้นะคะแต่งแบบผุดผ่องสวยนะคะ
ส่งมอบกันเลย
อวบอิ่ม เพราะว่าด้วยความที่รถเนี่ยเป็นสีขาวค่ะพี่ๆ คันนี้ลูกหมูแต่งอะไรกันบ้างเดี๋ยวพาไปชมเนี่ยลูกหมูใส่ให้เป็นชุดแต่ง
ด้านหน้าเลย
Wild นะคะ แต่เป็นชุดแต่ง Wild แท้นะคะ custom อะค่ะหนึ่งต่อหนึ่งนะ หรือว่าเรียกว่า mirror นั่นเองค่ะ custom ขึ้นมาโดยเฉพาะคันนี้เลย ทรวดทรงเขาเนี่ยงานเขาจะเก็บดีนะคะพี่ๆเขาจะไม่เหมือนงานทั่วไปที่เป็นชุด Wild คือ Wild อะค่ะจะมีด้วยกันสองเกรดนะคะ มีเกรดทั่วไปที่ราคา soft หน่อย แต่ถ้าเกรดเนี้ยค่ะเป็นเกรดที่ลูกหมูเนี่ยใส่ให้ ซึ่งราคาเนี่ยอาจจะสูงนิดนึงนะคะ แต่ว่าดีมากๆนะคะ เขามีใบรับประกันการันตีนะคะ ตลอดอายุการใช้งานเลยเป็นของ Wild แท้แล้วก็ซีรีส์นี้ลูกหมูใส่ให้เป็นซีรีส์ที่สอง
แท้เลย
เพราะอะไรนะคะ เพราะว่าเขาทำสีบรอนซ์เงินนะคะตรงนี้ เพราะทำให้รถเนี่ยดูมีมิติมากยิ่งขึ้นนะคะ แต่ถ้าซีรีส์แรกเนี่ยก็คือคันสีดำเป็นดำล้วนนะคะพี่ๆ เซ็นเซอร์หน้าเนี่ยเรายังใช้ได้เหมือนเดิมนะคะ เพราะว่าเราใส่ชุดกันชนที่เป็นคุณภาพ ทีนี้เนี่ยมาดูกันที่กระจังหน้านะคะ กระจังหน้าเนี่ยอันนี้เปลี่ยนนะ อันนี้ไม่ใช่กระจังหน้า Wild นะคะพี่ๆทำการเปลี่ยนค่ะยกชุด ถามว่าอันที่เป็นชุดก้านครอบเนี่ยต่างจากเปลี่ยนยกอันยังไง ถ้าเปลี่ยนยกอันน่ะมันจะทำให้รถเนี่ยดูดุ อารมณ์เหมือนหน้าเหมือน Ford Raptor ค่ะ แต่ถ้าเป็นใส่เฉพาะก้านครอบไปใช่ไหมคะ อารมณ์ให้ดูเหมือนแบบรถเดิมนะ แต่ว่าก็ยังมีความสปอร์ตนะคะ อันนี้คือความแตกต่างของกระจังไฟหน้านะคะ
ครอบหน้านะ
ลูกหมูใส่ให้ค่ะ เพราะมันต้องคู่กับชุดแต่งแล้วก็ไฟหล่อๆแบบนี้ค่ะ Matrix นะคะ แอล อี ดี ไฟแบบนี้จะมีในรุ่น Raptor Everest นะคะ สี่คูณสี่ นะคะ แล้วก็ Wildtrak ค่ะ เขาทำงานอะไรยังไงนะคะ เขาจะทำงานนะคะ เปิดไฟสูงต่ำอัตโนมัติ เปิดปิดนะคะ ไฟอัตโนมัติยังไม่พอค่ะ ไฟเนี่ยเขาจะเลี้ยวนะ ตามพวงมาลัยนะคะ หรือว่าองศาของรถนะคะ เขาจะสลักตรงนี้ค่ะว่า performance นะคะ แอล อี ดี ซึ่งเป็นไฟรูปแบบใหม่ กรณีค่ะเราติดไฟแดงใช่ไหมคะ ไฟเนี่ยตอนคืนเราอาจจะพุ่งไปข้างหน้า แต่พอมีรถผ่านไฟแดงมาเนี่ย อันนี้ยกตัวอย่างนะคะ ไฟเนี่ยก็จะซอฟลง ทำให้เพื่อนร่วมถนนเนี่ยรู้สึกว่าโอเค แบบนี้มีประโยชน์ต่อเพื่อนๆมากๆเลยค่ะ แล้วก็มี Daylight นะคะ Daylight เนี่ยจะมีในทุกๆรุ่นค่ะพี่ๆ ข้อดีเนี่ยเขาจะส่องสว่างในเวลากลางคืน รถก็จะมองเห็น แต่ว่ามันเป็นออโต้โฮมนะคะ กรณีที่เราดับรถแล้วเนี่ยเราลงจากรถเนี่ยไฟ แอล อี ดี ยังไม่ดับนะคะ พี่ๆ ต้องรอสักแป๊บหนึ่งนะคะ แล้วก็จะดับอัตโนมัติค่ะ
แล้วก็
ซุ้มล้อนะคะในแบบฉบับของรุ่น Y นะคะ เขาจะมีลักษณะตรงนี้ นะคะ อารมณ์เหมือนว่าเป็นสัญลักษณ์นะคะ เฉพาะชุด Y เพราะว่าถ้าเป็นซุ้มล้อธรรมดาทั่วไป ไม่ว่าจะเป็นทรงแบบนี้นะคะ ถ้าเป็นแบบทั่วไปเขาจะไม่เว้นตรงนี้ อันนี้คือของแท้นะคะ ของ Y ที่ลูกหมูใส่ให้ชุดเดียวกันนะคะ มาพร้อมยางนะคะ cosmis ค่ะ เป็นยาง เอ ที นะคะ ชื่อเต็มๆเขาเรียกว่า Cosmis Tire ค่ะ จะเป็นยาง Rapper นะคะ เอ ที นะคะ ลุยได้ทุกสภาพถนน แต่ลุยได้ดีที่สุดคือทางในเมืองค่ะ ถ้ากรณีทางออฟโรดนะคะ สามารถลุยได้เหมือนกันค่ะพี่ๆ แต่อาจจะไม่ดีเท่าพวก เอ็ม ที นะคะ หรือว่า อาร์ ที ค่ะ ยางนะคะ cosmis เนี่ยมีเขาเรียกว่ามีเสียงที่เบาถ้าเป็น เอ ที นะคะ ขนาดยางเนี่ยให้มาที่ สองหกห้า ค่ะ ทับหกสิบ นะคะ อาร์ สิบแปด ค่ะพี่ๆ เราใส่ยาง cosmis เนี่ยว่าไม่ได้นะคะพี่ๆ เราต้องสวยแบบให้จัดเต็ม เราต้องใส่นะคะ เป็นแบบ cosmis ค่ะ ซีรีส์นะคะ Devil เขาต้องเขียนตรงนี้นะคะ Devil นะคะ เป็นแม็กขอบ สิบแปด เหมือนกันค่ะ ยี่ห้อ cosmis นะคะ แท้นะคะ เป็นเซตเดียวกับยางเนี่ยแหละค่ะพี่ๆ แล้วก็เนื้องานตรงนี้เขาจะเป็นลักษณะแบบเงานะคะ อารมณ์แบบชุบหรือพ่นสีนะคะ แนวแนวนี้สำหรับ cosmis ค่ะ แล้วก็คันนี้นะคะไม่ต้องยกสูงเลยค่ะ เพราะว่าเราใส่นะคะเป็นขอบ สิบแปด นะคะ แล้วก็แก้มยางที่ไม่เบียดซุ้มนั่นเองค่ะ ด้านข้างนะคะ สเปคนะคะ รอบคันกล้อง สามร้อยหกสิบ องศานะคะ ไฟนะคะ blind spot เตือนจุดอับค่ะ แล้วก็คิ้วกันสาดลูกหมูแถมให้ค่ะ เบารองมือจับนะคะ แถมให้เลยเป็นสีดำด้านค่ะ แล้วหลังคากับ roll bar sport เนี่ยจะมีติดมาอยู่แล้วนะคะ กับรุ่น Wildtrak ค่ะพี่ๆ ต้องบอกว่าราวหลังคาความพิเศษเขาคือสามารถใส่ rack หลังคาได้ เพราะว่าเขายึดกับหลังคาโดยตรงเลยค่ะ เป็นไงคะ พี่ๆชอบ Wildtrak สี่คูณสี่คันสีขาวมุกคันนี้ไหมคะ คันนี้นะไม่ต้องแต่งอะไรมากค่ะ ใส่ชุด Y ของแท้ พร้อมยางเนี่ยเสริมนะคะ นิดหน่อยก็สามารถใช้งานได้แบบสวยๆหล่อๆแบบนี้เลยสำหรับใครนะคะสนใจเนี่ยสามารถทักหาลูกหมูได้ค่ะ ต้องบอกว่ามีจำนวนจำกัดนะคะ ใครที่สนใจนะคะ เจอกันค่ะสำหรับวันนี้นะคะ ลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ